อ่ะเริ่มเลยนะอ่ะอยากให้พี่ผู้บริหารสองคนพูดถึงความสำเร็จของที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
พี่เดียก่อนเลยค่ะ
ขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อย
ก็อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ ซีรีส์เรื่อง PLAYER อะค่ะ ถูกทำขึ้นมาจากความตั้งใจ ปัจจุบันก็มีแฟนๆให้การตอบรับที่ให้การตอบรับที่ค่อนข้างดีอะค่ะเป็นเป็นที่ทางที่ดีทั้งแฟนไทยแล้วก็ inter fan ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆทั้งไทยและต่างประเทศด้วย
ใช่ เพราะว่าจริงๆ ซีรีส์เรื่องนี้เราค่อนข้างตั้งใจทำมากเลยทั้งเอ่อ quality ในการถ่ายแล้วก็ตัวนักแสดงเองแล้วก็ตัวทีมงานนะคะทุกคนตั้งใจทำแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากเลย แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ ที่แบบคอย support พวกเรามาตลอดจริงๆค่ะ
ตลอดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างผลตอบรับหรือว่าเสียงแฟนๆชาวไทยเองก็แล้วก็แฟนอินเตอร์
ดีค่ะ ดีเลย แฟนๆ ก็คือน่ารักมาก ดูจากโปรเจกต์น้องๆ ในวันนี้ใช่
ใช่
อืมอืมมันโล่งใจโล่งอกมาที่รู้สึกว่าวันนี้แบบ
อุ๊ย
ชื่นใจค่ะมีความชื่นใจใช่
เออ
แต่ว่าแบบรู้สึกเสียเสียดายเหมือนกัน เพราะว่า สิบสอง ตอนเราส่งตัวละครกลับแล้ว
เอออืมอ่ะ
เหมือนเพิ่งผ่านมาแป๊บเดียวไม่นาน
ใช่
สิบสอง อีพีจบแล้ว
การทำงานเป็นไงบ้างกับน้องๆสี่คนนี้
ดีค่ะน้องน่ารักมาก
จริงง่ายมากค่ะ ก็คือจริงๆ เราไม่ได้ brief อะไรน้องเยอะเลย ตัวน้องเองก็คือ learning เป็นของตัวเอง แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยจริงๆค่ะ
อืมแล้วอยากผู้จัดสองคนเป็นไงประทับใจแค่ไหนกับแฟนๆให้เสียงการตอบรับดีเยี่ยมขนาดนี้
เป็นเป็นความชื่นใจค่ะ เพราะว่าอ่าน feedback ทั้งของแฟนไทยแล้วก็ inter fan ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้รับกระแสชื่นชมค่อนข้างเยอะค่ะ
เขาชื่นชมยังไงบ้างอ่ะแฟนอินเตอร์ก่อน
คืออ่ะแฟนอินเตอร์จะจะชมในเรื่องของ background music รวมถึงภาพแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ตัวเนื้อเรื่องด้วย
อ่าอ่ะแล้วแฟนชาวไทย
ชอบ acting น้อง จริงๆหนูจะบอกว่าเด็กสี่คนนี้
เออ
acting ดีมากๆ เพราะว่าตัวเราเองอ่ะไม่ได้ทำอะไรเยอะเลย ตัวน้องเล่นด้วยได้ด้วยตัวน้องอยู่แล้วใช่ค่ะแฟนๆ
เออเออ
ก็ชอบกันมากเลยค่ะ
อืมเขาชอบความประทับใจตรงไหนบ้างที่เขาชอบพูดถึงกัน
โอ้มิมี่ก็คือมีความน่ารักอ่า shining ออกมา ส่วนพี่อามีนาก็คือฉากดราม่าก็คือคนพูดถึงทั้งเทรนด์ทวิตเตอร์เลย
อืมอืม อืม
ส่วนยายสองคนนี้ก็คือ
ยายสองคนนี้
งองอยายสองคนนี้ก็คืองององอนงอนกันน่ารักมากใช
เออเออเออ่ อ่ะแล้วอย่างวันนี้จัดงาน Final อี พี เป็นยังไงบ้างครับมีกิจกรรมอะไรบ้าง
จริงๆตอนตอนช่วงกลางวันมีมี fan benefit กันไปแล้วค่ะ มีการถ่ายรูปร่วมๆกับเอ่อแฟนคลับที่ซื้อบัตรเข้ามาแล้ว แล้วก็ช่วงเย็นเป็นการรับชมซีรีส์พร้อมกันส่งตัวละครพร้อมกัน
อืมอืมจริงๆเราสองคนอยากจะขอบคุณกันเป็นพิเศษไหมครับผม
โอ้ถ้าให้ไล่ก็ค่อนข้างเยอะเลย น่าจะเริ่มจากขอบคุณน้องๆ แล้วก็ตัวทีมงานค่ะ แล้วก็ แฟนๆ แล้วก็พี่สื่อทุกคนเลย เพราะว่าไม่ว่าเราจะ move ไปทางไหนทุกคนให้ความเอ็นดู แล้วก็พร้อมที่จะ support มากๆเลย แล้วก็ยิ่งวันนี้เห็นโปรเจกต์ต่างๆของน้องๆด้วย ยิ่งรู้สึกประทับใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
อืมอืมจริงๆจะมีไปเมืองนอกด้วยไหมครับผมหรือว่ายังไง
มีค่ะมี
มี plan
อ๋อคือมีแฟนมีตเมือง
เดี๋ยว มีเริ่มมี fan meet ตั้งแต่ช่วงมกราเลยค่ะ แล้วก็ยาวไปเรื่อย
เออเห็นว่าพอมันเปิดบริษัทมาด้วยความประสบความสำเร็จอย่างนี้ปีหน้าเราจะมีโปรเจกต์ต่อไปยังไงบ้างครับผม
ๆอ่าพี่เดีย
จริงๆ อยากให้อยากให้ <laughs> อยากให้รอติดตามค่ะ อาจจะเป็นอะไรใหม่ๆในปีหน้า อาจจะเป็นทางซีรีส์แนวตั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในปีหน้า
เออ
ใช่ปีหน้าก็คือจะ develop ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งเพิ่มเลยค่ะ ก็จะเป็น
อืม
น้องๆเซตนี้แล้วก็อาจจะมีน้องๆใหม่ที่เข้ามา
เติมขึ้นมา
ใช
ด้วยใช่ติดตามได้เลย
่
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากบริษัทเรากับโปรเจกต์ปีหน้าของเราด้วยครับผม
ไอ้ฝาก
เอ้ยพี่เดียกันเลยค่ะ
ทั้งสองคน
โอเคได้ค่ะได้
ไม่ต้องแย่งกันเออต้องแย่งกัน
ก็ ฝากติดตามผลงานของ Hard Pop ในปีต่อๆไปว่าเราจะสร้างสรรค์ผลงานอะไรออกมาบ้าง รับรองได้ว่าได้ว่ามีความตื่นเต้นแน่นอนค่ะ เป็นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ครอบครัวเราจะขยายแน่นอนค่ะปีหน้า
อืม
ใช่ เพราะว่าจริงๆ เราตั้งใจมากๆเลยกับซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ซีรีส์เรื่องอื่นๆที่จะเกิดขึ้น อาจจะไม่ได้อยู่แค่ซีรีส์อาจจะมีอย่างอื่นมาเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมายเลยในสิ่งที่เราอยากจะทำค่ะ แต่ว่าทางเราก็จะทำให้ดีที่สุด อยากจะเป็นค่ายที่มีคุณภาพที่ดีทั้งกับเรื่อง production แล้วก็การแสดงของเด็กๆด้วยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหกท่าน insert ก่อนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ